ครับสำหรับวันนี้นะครับ ABK Channel นะครับเราก็จะมาพบกับการทำ Dropdown List นะครับ Dropdown List นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก็เราก็จะมาลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้เตรียม Excel ไว้แล้วนะครับ ก็คือการทำ Dropdown List เนี่ยโดยใช้ Excel นะครับ ตอนนี้ผมทำ Dropdown List ที่เป็นตัวอย่างไว้แล้วนะครับ ได้แก่เด็กชายเด็กหญิง นายนางสาว ตรงนี้ผิดนะครับ ต้องเป็น นางนะครับ ว่าที่พันตรี ว่าที่ร้อยตรีนะครับว่าที่ร้อยตรีหญิงนะครับ รวมถึงอะไรครับ ดีเยี่ยมดีมากดี พอใช้และปรับปรุงแล้วก็เวทคะแนนนะครับ ดูว่าเราจะทำ dropdown list อย่างไรนะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถกรอกได้อย่างรวดเร็วนะครับ ดูตัวอย่างครับ ตอนนี้ผมทำ dropdown list หรือ data list ไว้แล้วนะครับ ก็เป็นตัวอย่างเพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ไม่เสียเวลาในการรับชมนะครับ ผมก็ได้ทำไว้นะครับทำไว้ก่อนนะครับไปที่ชีตหนึ่งครับ ตอนนี้ผมทำ ช่องตารางนะครับคำนำหน้าชื่อ คำนำชื่อสกุลและผลการประเมินแล้วก็คะแนนนะครับ ใส่มาไว้นะครับ เราจะลุยกันเลยนะครับ เราจะทำ dropdown list เป็นยังไงคำว่า dropdown list นะครับ เรามาดูนะครับไปที่คำว่า data data นะครับ data ไปที่ data validation นะครับ data validation นะครับ แล้วไปที่กดคลิกนะครับ แล้วไปที่ data validation นะครับ ให้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนจาก any value เป็น list นะครับ list แล้วตรง source ครับ ตรงคำว่า source ไปดูตรงนี้ครับ เราจะห่วงคะแนน ห่วงแรงตรงไหนนะครับ ไปที่ data list นะครับ data list data list นะ กดโอเค ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้น เด็กชายเด็กหญิง นะครับ ตรงนี้ได้หมดนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะ copy นะครับ copy ได้เลยนะครับ มี14 คนก็ copy ได้เลยนะ ตรงนี้เป็นนายอะไรก็แล้วแต่นะครับ นาย นะครับว่าที่พันตรีเราก็แล้วแต่ที่เราจะใช้นะครับ นางนะครับหรือนางสาวก็แล้วแต่นะครับ ชื่อก็กรอกได้ตามปกตินะผลการประเมินครับ ดูผลการประเมิน ผลการประเมินเราก็จะใช้เหมือนเดิมครับ ไปที่ Data คลิกตรง D2 Data Data Validation นะครับ Data Validation ปุ๊บ ไปที่ List นะครับ เราไปที่ Source ครับ Source คำว่า Source กดครับ ไปที่ Sheet 1 หรือ Sheet ที่มีคำว่า Data List นะครับลากครับช่องนี้ปุ๊บ กด Enter เลยครับปุ๊บ แล้วกดโอเคปุ๊บ ก็จะได้ทันทีนะครับ ดีเยี่ยมนะครับ สมมตินะครับเป็นดีเยี่ยมหมดนะเราเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็เปลี่ยนเป็นดีมาก พอใช้ดีก็แล้วแต่นะครับ เราก็เปลี่ยนอันนี้ก็เปลี่ยนได้ตามปกตินะครับ เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ให้เสียเวลานะครับปรับปรุงคนไหนปรับปรุงนะครับ ส่วนเวทคะแนนนะครับ คะแนนนะครับ ก็ทำได้เหมือนเดิมครับ ก็ไปที่ data validation นะครับ ไปที่ data และ data validation นะครับ ก็ไปที่ list แล้วก็ไปที่ source นะครับ source กดเครื่องหมายรูปลูกศรนะครับ แล้วไปที่ data list นะครับ data list ก็ลากเหมือนเดิมครับ source ห่วงคะแนน rank ของ C 2 ถึง C 6 นะครับ กด enter นะครับ ก็กดโอเค ก็จะกลับมาที่ตรงนี้ได้นะครับ ดีเยี่ยม 5 คะแนนนะครับ ตรงนี้ก็ดึงลากเหมือนเดิมนะครับ Copy มานะครับจัดให้สวยงามหน่อยนะครับ เป็นตรงกลาง ตรงนี้ก็ 5 คะแนน ดีมาก 4 คะแนน ดี 3 คะแนน อย่างเงี้ยครับ พอใช้ 2 คะแนนอย่างนี้เราก็ปรับไปนะครับ พอใช้ 3 คะแนน พอใช้ 3 คะแนน ปรับปรุง 1 คะแนน เราก็สามารถใส่ได้เลยนะไม่ต้องพิมพ์ให้เสียเวลานะครับ เราก็สามารถทำ Data List นะครับออกมาได้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ คลิปวิดีโอของ FBK Channel นะครับ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะครับ ได้จัดทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ